หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบอาร์เซนอลแข่งขันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด คือวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายนเวลา 5 ทุ่มครึ่งถ่ายสดทาง True Premier League Football HD 1 ผลว่าผีแดงที่ชื่นชอบการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดไปเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตาย พากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ ติดตามข่าวสารทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมแมนยูไนเต็ดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะไลป์ซิก 5-0 อาร์เซนอล 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดชนะดันดอก 3-0 ในศึกยูโรปาลีก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีม 5 นัดหลังสุดแมนยูไนเต็ดชนะ 1 นัด เสมอกัน 2 นัด และก็อาร์เซนอลชนะ 2 นัด เกมล่าสุดที่ดวลกันอาร์เซนอลชนะแมนยู 2-0 ช่วงต้นปีที่ผ่านมา เกร็ดน่ารู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจและช่องแมนยูสู้ตายแมนยูเต็ดไม่แพ้เกมพรีเมียร์ลีกที่ดวลกับอาร์เซนอลในบ้านของตัวเองตลอด 13 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 5 นัดล่าสุดที่พ่ายแพ้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี 2006 โดนลูกยิงท้ายเกมของเอ็มมานูเอล อาเดบายอร์ อาร์เซนอลชนะ 2 จาก 3 เกมหลังสุดที่ดวลกับแมนยูเต็ดและ 4 เกมหลังสุดที่ทั้งคู่ดวลกันในลีกอาร์เซนอลไม่แพ้แมนยูเลย เกมนี้ถ้าปืนใหญ่ไม่แพ้อีก จะสร้างสถิติยาวนานที่สุดที่ไม่แพ้ยูไนเต็ดเท่ากับที่เคยทำไว้ 5 นัดติดต่อกัน ระหว่างปี 1989 ถึง 1992 แมนยูไนเต็ดแพ้เพียง 2 เกมจาก 19 เกมหลังสุดที่เล่นในพรีเมียร์ลีก ซึ่ง 2 นัดที่แพ้เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้เป็นการแพ้ทีมจากลอนดอนทั้งหมด การแพ้คริสตัลพาเลซและสเปอร์ในการออกสตาร์ทซีซั่น อีก 17 เกมชนะ 11 และเสมอ 6 เกมนัดนี้จะเป็นเกมที่ 100 ในการคุมทัพปีศาจแดงของโอเลกุนาโซชา รวมตอนคุมชั่วคราวด้วยที่ผ่านมา 99 เกมชนะ 55 เสมอ 21 และแพ้ 23 ดอนนี่ ฟานเดเบกมีเวลาในสนามบนเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไป 64 นาที ซึ่งตอนที่เขาอยู่ในสนามมีสกอร์เกิดขึ้นถึง 5 ประตู จากทั้งหมด 9 ประตูที่ยูไนเต็ดทำได้ ถ้าอาร์เซนอลแพ้ในเกมนี้จะเป็นการแพ้ 3 นัดติดในเกมลีกเป็นครั้งแรกในยุคของมิเกลอาร์เตต้า หลังจาก 2 นัดที่ผ่านมาแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้และเลสเตอร์ซิตี้ เกมเยือนในพรีเมียร์ลีก 9 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลรวมฤดูกาลที่แล้วด้วยชนะเพียง 3 เกมและที่เหลืออีก 6 เกมแพ้ทั้งหมด อาร์เซนอลเสียประตู 10 เกมจาก 11 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก เกมเดียวที่พวกเขาเก็บคลีนชีทได้คือเกมชนะฟูลแลม 3-0 ในนัดเปิดฤดูกาลที่สนามคลาเวนคอตเทจ นับตั้งแต่ยิง 2 ลูกในการประเดิมสนามพบอาร์เซนอลปี 2016 ช่วยให้ปีศาจแดงเอาชนะไอ้ปืนใหญ่ 3-2 มาคาสแรชฟอร์ดยังยิงใส่อาร์เซนอลไม่ได้อีกเลยนะตั้งแต่นั้น แรชชี่หวังจะยิงใส่ไอ้ปืนใหญ่อีกครั้งในเกมนี้ หลังจากเพิ่งทำแฮตทริกในเกมพบอาร์เบไลป์ซิกล่าสุด และเพิ่งจะฉลองวันเกิดอายุครบ 23 ปีไปในวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองยิงในเกมพรีเมียร์ลีกไม่ได้ติดต่อกัน 5 เกมหลังสุด ซึ่งเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2014 ตอนที่อยู่กับดอร์ทมุนด์ ที่กองหน้าคนเก่งยิงในเกมลีกติดต่อกันไม่ได้นานขนาดนี้ และตลอด 5 เกมหลังในลีกศูนย์หน้าชาวกาบองมีโอกาสสับไกลไปเพียง 5 ครั้งเท่านั้น และทั้งหมดนี้คือเกร็ดน่ารู้ก่อนเกมที่นำมาฝากพลพรรคผีแดงแบบจัดเต็ม ต่อกันที่สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บ 2 คนคือเอริก บายี่และเจสซี่ ลินการ์ดขณะที่อองโตนี่ มักเซลติดโทษแบนในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมสุดท้าย และอเล็กเตเลสติดเชื้อโควิด -19 จะไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้ อาร์เซนอลมีผู้เล่นบาดเจ็บ 4 คนคือคาลัม ชัมเบอร์กองหลัง กาเบรียล มาตินาลีตัวลุก ปาโบมาลีกองหลังและร็อบ โฮลดิ้งกองหลังอีก 1 คน ส่วนดาวิดลุยต้องรอประเมินความฟิต 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของโอเลกุนาโซชามาในระบบ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูเดวิด เดคากองหลัง 4 คนอารอน วานบิสซากา วิกตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กควายและลุคชอ กองกลาง 3 คนเฟร็ด สกอตต์ แม็กโทมิเน่และปอล ป็อกบา มิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดส กองหน้าคู่มาคัส แรชฟอร์ดกับเมสัน กรีนวูด อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้ามาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูแบรนด์เลโน่กองหลัง 4 คนเอ็กตอร์ เบลิน สโกดาน มุสตาฟี กาเบรียล มาเกลเยส และคีแลน เทียนี่ มิดฟิลด์ตัวกลาง 3 คนดานี่ เซบายอส โทมัส ปาเต และกานิช ชากาสามตัวด้านบนมีวิลเลียน อเล็กซอง ลากาเซตและปีแอร์ อเมริก โอบาเมยอง รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่ไมค์ดีน ส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือปีเตอร์แบงค์ เกมนี้ถือเป็นเกมสำคัญของทั้ง 2 ทีม เพราะมีโอกาสที่จะขยับอันดับขึ้นไปอยู่ครึ่งบนของตารางได้ เพราะตอนนี้ตารางคะแนนนั้นสูสีมากและมีโอกาสพลิกขึ้นลงได้ทุกสัปดาห์ เกมนี้ถือเป็นเกมสุดท้ายช่วงโปรแกรมโหดตลอด 5 นัดของยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ชนะ 3 และเสมอไป 1 หากปีศาจแดงหวังจะรักษาโมเมนตัมต่อไปต้องพยายามรักษาฟอร์มให้คงเส้นคงวา แต่นายใหญ่อาร์เซนอลอย่างมิเกล อาร์เตต้าก็เตรียมแท็กติกมาดวลกับโซชาไว้แล้ว สุดท้ายทีมใดจะทำได้ดีกว่ากันแฟนปีศาจแดงอย่าพลาดชม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบอาร์เซนอลแข่งขันคือวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายน เวลา 5 ทุ่มครึ่งถ่ายสดทาง True Premier League Football HD 1 พลพรรคผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆ เปิดไปเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตาย พากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย